ท้ายด้วยสีส้มนะคะ
ปูไข่ดองครับ สดจริงๆ สดสุด
โอ้นานๆที่เห็นเธอเขี่ยพริกออกนะ
ๆไม่ใช่ครับจะมาใส่ซีฟู้ดตรงนี้ฮะ
อ๋อฮะฮะโอเคฮะ
แบ่งครึ่งคนไม่ดีแบ่งครึ่งให้แบ่งครึ่งให้ โอ้โห นี่นะฮะใส่แบบนี้นะครับเอาปูไข่ดอง มาครับ ลุยฮะ
สีส้มดีดี
โอ้โห
มันใช่เลยนะ
ว้าว
ตัวเต่งมากนะคะ
หอยนางรมสุราษฎร์นะครับใหญ่ๆไซส์แบบนี้นะฮะ
นี่สุราษฎร์เหรอ
สุราษฎร์แน่นอน ผมเซียนหอย
เหรอ
ถูกต้อง
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ขอแคะเอ็นก่อนนะฮะ
ได้เลยค่ะคุณ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
มันยังแข็งแรงอยู่นะคะ
แข็งแรงอยู่นะฮะแล้วก็ใส่นี่นะฮะหอมเจียวแบบนี้นะครับส่วนท้ายซีฟู้ดนะครับ ตัวเดียว
เอาเข้าทางไหนดีคะคุณ คุณจะ
เข้า ทางตรงนี่แหละครับ มาฮะพอดีคำนะครับลุยครับ
หมดไหมคะ คุณ
หนึบมาก วันนี้เราสองคนจะพามากินของสดๆเลยนะฮะ
สดจริงๆนะคะ
สดจริงๆนะครับและหายากมากในกรุงเทพเรานะธรรมดาต้องไปตามแบบตามต่างจังหวัดตามแบบเมืองติดทะเลนะจะได้กิน
ใช่ใช่
มาแล้วไปลุยดีกว่าดูมีอะไรบ้างนะครับไปลุยกัน
มีอะไรสดๆบ้างตามมาจ้ะ
ไปดูกันจ้ะอย่างแรกของเราคือปลาหมึกสดๆหมึกกล้วยครับหมึกศอกนี่ดูอุ้ยโอ้โหตัวโตตัวโตโอ้โหคนข้างหลังนั้นก็แบบว่าสวยแซงปลาหมึกอยู่นะฮะดูดิ ตัวใหญ่มากเดี๋ยวกินไปซาชิมิกันครับเดี๋ยวไปลุยกันฮะหอยสังครับหอยสังมะระ คือทีเด็ด
เป็นยังไงหอยสังมาละ
ทำซาชิมิโคตรอร่อยอ่ะนี่แบบนี้ เดี๋ยวเอาเนื้อข้างในมานะแล้วแลกกินซาชิมินะเด็ดมากแล้วมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห สุดยอดน่ากินมาก นี่นะฮะเริ่มแล้วนะครับปลาหมึกของเรา โอ้โหเอา ปลาหมึกเราได้แล้วมาแล้วครับตัวโตๆใสๆใหญ่มากนี่มานี่นะฮะเริ่มแรกนะครับสดๆใสๆดูความใสสิโอ้โหใสแบบสุดๆเลยอ่ะ นี่เอามาวางบนจานครับโอ้โหยาวมากส่วนนี้คือเอ็นหอยซาชิมินะฮะน่ากินมากทั้งเอ็นหอย ทั้งปลาหมึกสดๆสุดจริง
อืมใสมากแล้วไงต่อคะคุณ
และนี้ฮะโชยุวาซาบินะครับพร้อมแล้วก็อันนี้ซีฟู้ดวาซาบิ พร้อมมากแล้วก็อันนี้ฮะซีฟู้ดยักษ์ครับ
ถ้วยใหญ่
มา
ชิมดู
เริ่มที่หนวดหมึกกันเลยนะฮะใสๆแนวๆอะไรอย่างงี้
จ้ะ ต้องเริ่มจากสิ่งที่วดีชอบนะคะ
ซีฟู้ดวาซาบินะครับ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ซีฟู้ดวาซาบิเลย โอ้โห
ดูดิมันใสแหนวจริงๆเลยนะ
น้ำลายแตกเลยครับมาลุยฮะ
ปลาหมึกสดๆอย่างนี้หากินยากนะคะ ยิ่งในกรุงเทพหายาก
โอ้โห ยังดูดุ้งๆเลยอ่ะ สดจริง
อันนี้คือที่มาของความว่าสดใสนะจ๊ะ นี่คือขำเหรอคะคุณ
นี่นะ ตอนนี้ชอบอย่างนึงฮะ
อะไรอ่ะ
ปีกปลาหมึก
อ๋อ มันจะกรุบ ใช่ไหม
กรุบมาก
จิ้มอะไรดีคะเอาคุณมือสั่นไปหมดแล้วค่ะ
นี่ฮะ โชยุวาซาบินะครับแน่นๆเน้นๆไปมาโอ้โห ลุยครับ มันสุดมากเลยอ่ะ
และมีปลาหมึกที่ว่ายเป็นภาพประกอบอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ
เวลาหมึกสดๆเนี่ยมันแบบสุดจริง
เอ็นหอย
ๆเป็นหอย
ดูสิ โอ้โหใสเหมือนกันนะคะนี้
นี่ เอ็นหอยนะฮะ เจอซีฟู้ดแบบนี้นะครับมาฮะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติเป็นไงคะคุณ
ดีสุดมากลุยครับ
เพราะซีฟู้ดเด็ดเจอน้ำจิ้มเด็ดๆเนี่ยมันจะฟินมาก
เด็ดคือเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วกลมกล่อมแล้วแบบมันลงตัวมันละมุนมากมันหอมแบบหอมมากๆเลยอ่ะ โอ้โห มันหวานมันนุ่มมากเลยคุณวดีเอ้ย
เอ๊ะเราบอกยังคะคุณว่าเราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อเราอยู่ที่ WOW Squid Club นะครับ
ลืม
เอ็นหอยเด้งๆนะครับ จิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะฮะเต็มๆเลย โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ร้าน WOW Squid Club นะครับลุยฮะ สุดมาก
แบบไม่หยุดยั้งนะคะ อันนี้คือหอยสัง
หอยสังมะระซาชิมินะครับเป็นตัวโตๆเลยนะครับนี่ฮะแล้วเนื้อมันนะเนื้อหอยสังชิ้นนี้จะกรึบๆเลยแบบกรึบจริงๆกัดได้ดังแกรบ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 เลยฮะจิ้มนี่ ซีฟู้ดวาซาบิแบบนี้นะฮะที่เดียวรู้เรื่อง มา ลุยครับ มันมีความกรึบแต่มันมีความนุ่มความหอมอยู่อร่อยมาก นี่นะ
ไหนไหนไหนหาไม่เจอ
นี่ โรยตัววาซาบิแบบนี้นะครับมาฮะ ลุยครับ โรยบ้างเลยจี๊ดมากขึ้นหัวเลย
นี่นะคะ คือผัดชาทะเลนะคะ
ผัดชาทะเลครับ
ซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้างคะคุณ
จะมีเอ็นหอยนะฮะแล้วก็มีปลาหมึกแบบสดๆเลยนะครับแล้วก็มีจุ้งนะฮะแล้วก็มีปลาทอดครับนี่
ปลาทอดเหรอ
ใช่นี่ไงปลาทอดด้วย มา ลอง3อย่างนี้ก่อนนะลุยครับ
แต่เมื่อกี้ได้ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เผ็ดมากแม่เจ้า
โห ผัดฉ่าหอมมากเลย อร่อยมากเลยอ่ะ ของสดมาก หมึกเด้งเอ็นหอยก็ดีแล้วก็กุ้งก็สด ตามด้วยปลาฮะลุยครับ กรอบมากเลย เมนูนี้นะฮะ
อะไรคะ
ยำเอ็นหอยใส่วาซาบิครับนี่ เอ็นหอยนะครับแล้วเว
ยำยังเผ็ดร้อนไม่พอเหรอคะคุณ
โอ้โห ใช่ก็มีวาซาบิเข้าไปด้วย กินแบบนี้นะครับ ใส่บนช้อนนี้นะฮะพริกตามนะครับแล้วก็มีวาซาบิด้วยนะฮะมาครับ
ขึ้นสมองไปเลย
ลุยฮะ ร้านนี้เป็นรสชาติที่แบบ ทางมาเลยอ่ะเข้มข้นมาก
แต่ร้านนี้บอกเลยว่ารสจัดนะ จัดเลยอ่ะ จัดว่าเผ็ด
สุด
สำหรับวดี อันนี้กระเทียมเหรอคะเนี่ย
โอ้โหกระเทียมมันเป็นเม็ดๆนะฮะเอ็นหอยร้านนี้กรึบมากดีจริงๆลุยครับ อร่อยมากเลย
อันนี้คือปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะจ๊ะ
ใช่ครับปลาเก๋าเป็นๆเลยนะฮะโอ้โหดูเนื้อดูเนื้อดูความขาว
ดูเนื้อดูเนื้อ
ขาวแว่มมาก
โอบชอบอะไรขาวๆนะคะ
ชอบครับรักมากเลยค่ะ โอ้โห
<laughs>
มา
คุณเอาซีอิ๊วสักหน่อยไหมคะ
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะฮะนี่นะครับโอ้โห เอาซีอิ๊วใส่นิดนึงนะครับมา ลุยครับ โห
เป็นไงซีอิ๊วดีปะ
ดีมากๆอ๋อ
ปลาดีอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันสดมาก
ปลาเก๋าเนื้อแน่นแต่ว่าซีอิ๊วอ่ะมีความหอมสไตล์จีนนิดๆดีจริงๆสุดๆเลยครับว้าวมาดีมากินมากินเดี๋ยวเอาส่วนนี้เดี๋ยวนี้ไปดีเอาแก้มให้มาดี
ว้าว คำนี้แล้วกัน โอ้โห
แก้มปลาแก้มปลา อร่อยมาก นี่
โอ้โหดูไข่
นี่ปูไข่นึ่งนมสดนะฮะโอ้โห
และเช่นเคยนะคะ
ขอตรงมันๆมันก่อนเลยนะครับ
วดีไม่ได้กินนะคะจุดนี้
มาครับลุยครับ
ละมุนเลยไหม
นมหอมมากเลยอ่ะ ดูแล้วก็นี่
เนี่ยน่ากินขอดูหน่อยขอดูนะ
นี่ฮะ
แพ้สีส้มนะช่วงนี้นะ
ซีฟู้ดนะครับ ลุยครับ มันสดคือมันดีอ่ะซึ่ง
เมนูนี้ชื่ออะไรคะคุณ
หมึกผัดน้ำมันเครื่องนะฮะ นี่จริงๆก็คือน้ำดำที่ตัวหมึกเขานั่นแหละ
มันจะพุ่งหาดิฉันไหมคะ
ไม่พุ่งครับไม่พุ่งคุณไม่ดีครับ นี่ เป็นชิ้นๆนะฮะ เวลากินเนี่ยฟันจะสวยมาก
แหมนึกว่ามันจะกินหนวดอีกละ
มาครับ ลุยฮะ
ผัดน้ำมันเครื่องนะจ๊ะรสชาติเป็นไง หวานหวานเหรอ
เหมือนผัดแบบ กระเทียมพริกไทยอ่ะ อร่อย
ไม่หวานเหรอ
กลมกล่อมกลมกล่อมหวานนิดๆกลมกล่อมมากอันนี้กลมกล่อมเลยจริงๆดีมาก อร่อย ว้าว Squid Club นะครับอร่อยแซ่บนัวแล้วก็รสชาติแบบสุดจริงๆนะฮะมาตำได้แล้วเราไม่ผิดหวังจัดจ้านมากๆถ้าใครเอาคลิปอบมาโชว์นะว่ามาจากอบนะได้ส่วนลด
รสชาติจัดจ้านอ่ะร้านเนี้ย
5% ครับทางร้านบอกมาแล้ว
โชว์คลิปนี้นะคะที่คุณกำลังดูอยู่
โชว์คลิปนี้ ใช่ลด 5% นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสุดยอดครับเฉียบ
เฉียบเลย
เฉียบมาก